ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอินะครับ โอเคครับมาฟังแนวทางรัสเซียนะครับ เริ่มสามรัฐคืนนี้เริ่มสตาร์ทที่รัสเซียนะครับ เด่นรัสเซียเมื่อคืนตัวเมื่อคืนสามรัฐตัวฟันมาสองรัฐนะครับ อีกอังกฤษหลุดครับ ตัวฟัน ตัวฟันตัวฟันมาแต่เจาะไม่เข้านะครับ ถ้ายังไงก็ปรับเปลี่ยนวิธีวิธีการเล่นก่อน เลือกลูดเลือกวิกเลือก เลือดไอ้ขอประทานโทษครับ <laughs> เรียกหลุดมากลิ้นพันกันเลย <laughs> เลือกเล่นนะครับ วิ่งบนรูดล่างนะครับ ก็เมื่อคืนเมื่อคืน เมื่อคืนก็ถือว่า ห้าสิบห้าสิบนะถ้าขารูดนะ ถ้าขาเจาะก็ต้องขออภัย ช่วงนี้ต้องใส่สว่านทู่ครับอย่าว่าแต่สว่านทู่เลย เด่นยังไม่ค่อยจะเข้าเลย <laughs> แต่หุ้นดึกอ่าเยอรมันนี่เดินนะครับ เยอรมันเดินมาตั้งแต่วันพฤหัส เดินมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเยอรมันหลุดวันจันทร์วันเดียวครับ เยอรมันเดินเดียวเขาเยอรมันยังไม่หลุดเลยนะทั้งชนวันจันทร์วันเมื่อวานนี้ก็ยังไม่หลุด ก็ลุ้นต่อเยอรมันแล้วกันนะครับ แต่มาฟังรัสเซียก่อน รัสเซียผมดูแล้วสถิติ จากสถิติดูแล้วว่า ผมชอบท้ายเจ็ดท้ายสองกับท้ายห้าท้ายศูนย์นะครับ แต่ส่วนตัวชอบท้ายห้าท้ายศูนย์มากกว่า ถ้ามาเจ็ดสองสองเจ็ดต้องขออภัยนะครับ โอเคครับ รัสเซียวันนี้เด่นห้าศูนย์ครับ ขาลูดขาวิ่ง ฟันศูนย์นะครับ เจาะครับ ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์ครับ ชอบอยู่สองคู่นะครับ หลักร้อยใส่ห้านะ หลักร้อยใส่ห้า ผมว่าห้าน่าจะยังอยู่บนครับ ชอบอยู่สองคู่นะครับ คือ เก้าห้าห้าศูนย์ แล้วก็ สี่ห้าศูนย์ศูนย์ครับ ถ้าคิดว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องตามผมนะครับ <laughs> ผมพอดีผมชอบ ชอบนะ <laughs> ถ้าใครจะหาทุนไปหาทุนไปดาวเนี่ย ผมว่าเอาง่ายๆเลือกเล่นนะครับ ถ้าเราตั้งถ้าเราตั้งใจจะไปดาวแล้ว เชื่อผมเถอะ ไอ้สามรัฐไม่ต้องสนใจ แต่ถ้าใครรักเล่นสามรัฐไม่สนใจดาว ดาวเป็นผลพลอยได้ คุณก็เล่นสามรัฐไปครับ อย่าหวังน้ำบ่อหน้าครับ บางครั้งมีอยู่ร้อยนึง เล่นรัสเซียหมดตูดเลย อดไปดาวเลย ก็คิดดูดีๆชอบเล่นดาวหรือชอบเล่นรัสเซีย หรือชอบเล่นสามรัฐ คิดดูง่ายๆครับ ถ้าชอบเล่นดาวสามรัฐไม่ต้องมองอะไรครับ แต่ถ้าโอเคคุณมีทุนเยอะ ทุนเยอะไม่สนใจเล่นแม่งทุกอย่างเลยก็ได้ ขอประทานโทษครับพูดคำหยาบหน่อยแม่งนะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอังกฤษและเยอรมันนะครับ เยอรมันขอให้เดินต่อแล้วกัน ขอให้รวยทุกรัฐแล้วกันนะครับ ใครเล่นก็ถ้าใครหวังจะไปดาวก็ขอให้เด้งครับ จะได้มีทุนไปดาวแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาร์นี่นี่เคอีครับ ขอให้รวยๆทุกท่านครับ